สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะแต่ว่าครูปูยังค้างคาใจว่าผลงานออกมาไม่ไม่ถูกใจนะคะคนวาดก็คือตัวครูปูเองนะคะก็เลยอยากจะมาแก้ไขใหม่นะคะก็คือวาดมา จากหลังไมค์แล้วนะคะเพราะว่าเป็นรูปที่ตัดออกมาจากนิตยสารแล้วก็ชอบมากก็เลยอยากถ่ายทอดออกมาให้เหมือนและใกล้เคียงเคียงที่สุดนะคะซึ่งก็ต้องใช้สมาธินะคะในการ วาดนะคะดังนั้นครูปูก็จะมาวาดให้ดูกันต่อนะคะ ในคลิปนะคะรูปจากคลิปที่แล้วใครดูนะคะอาจจะแบบว่าไม่ค่อย เอ่อเรียบเนียนเท่าไหร่นะคะงั้นคลิปนี้ครูปูก็จะมาแก้ไขใหม่นะคะ โดยวาดจากข้างนอกมานะคะวิธีการวาดครูปูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะวาด ตามได้เลยนะคะขอไป ค่ะก็ นี้ครูครูปูก็จะระบายนะคะระบาย ระบายสีดำนะคะจากคลิปที่แล้วก็ระบายไปแล้วนะคะอันนี้ก็มาระบายให้ดูใหม่อีกทีนึงนะคะเพราะว่าครูตั้งใจว่าอยากจะมาวาดให้ออกมาดูสวย ตามที่เราต้องการนะคะก็เลย เอ่อวาดมาใหม่นะคะจากข้างนอกนะคะคลิปนี้ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วก็แล้วกันนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็จะได้เป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะอันนี้นะคะครูก็จะระบาย สีเนื้อนะคะ สีเนื้อนะคะ ระบายสีเนื้อเบาๆให้ทั่วหน้านะคะ ระบายถ้าสียิ่งแหลมก็จะดีหน่อยนะคะ สีแหลมจะทำให้แบบ มันมันเนียนนะคะ เพราะว่าถ้าสีทู่นี้แบบมันจะเป็นคล้ายกับแบบ ไปลงตรง texture ของกระดาษนะคะมากกว่านะคะ ก็ ระบายนะคะเบาๆนะคะด้วยสีเนื้อนะคะ เห็นไหมคะพอสีแหลมนะคะ เราระบายตามพื้นกระดาษก็จะเนียนนะคะ นี้ครูปูก็จะมาวาดให้ดูอีกทีนึงนะคะเพื่อให้ งานออกมาดูดีนะคะก็ต้องใช้สมาธิหน่อยนะคะ เลยวาดจากข้างนอกมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพที่เอ่อออกมาแล้วดูดีนะคะจะได้ ไปวาดตามกันได้นะคะมีแรงบันดาลใจในการที่จะ วาดรูปกันนะคะด้วยสีไม้นะคะ นี่นะคะครูก็จะวาดตามที่ อืม ของ ของแบบนะคะ ก็จะวาดระบายสีนะคะ ระบายด้วยสีไม้นะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ ระบายไปเลยนะคะ ช่วงหน้าผากนะคะ ลายผม อันนี้เป็นรูปที่ครูปูวาดจากข้างนอกมานะคะ อยากให้งานออกมาดีนะคะ เพราะว่าวาดในคลิปบางทีก็เกร็งนะคะ กะระยะไม่ค่อยถูกนะ <laughs> นะคะ ก็แต่ว่าครูปูได้อธิบายวิธีการวาดในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ว่าเราจะเริ่มวาดยังไงนะคะ ตาจมูกอะไรอย่างนี้นะคะ ครูก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนนะคะ แต่ว่าวาดออกมาไม่ ไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ ครูปูก็เลยรู้สึกว่ามันยังค้างคาใจเลย อยากจะวาดใหม่นะคะ อันนี้ก็เออยังไม่เหมือนมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังรู้สึกว่างานยังดูดีกว่านะคะ ก็เลยมาวาดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ จะมาเก็บรายละเอียดผมอะไรด้วยนะคะ เว้นช่วงขาไว้นะคะ จะได้เป็น ปากจะได้ดูแบบอิ่มนะคะ ตรงนี้ก็ใส่สีดำเหมือนที่ครูปูบอกจากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ หน้าเขา เอ่อ แบบหน้าเขาจะแบบนิ่งมากนะคะ อันนี้จะอมยิ้มหน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ครูก็วาด วาดด้วยสีไม้ให้ดูกันนะคะ เบาๆมือนะคะ เบาๆมือ มันจะเป็น texture ของกระดาษมากกว่านะคะ เวลาเราวาดลง คือระบายแล้วต้องให้กระดาษแบบเนียนจริงๆนะคะ สีไม้ถึงจะแบบ อย่างกระดาษ เอ สี่ นะคะ เรียบ เรียบเนียนนะคะ ไม่มี texture เท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ texture ก็คือพื้นผิวของกระดาษนะคะ texture อืม นี่นะคะ ครูปูก็จะบรรจงผมหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วก็แบบ อืม คือวาดเร็วเกินไปนะคะ อยากให้ออกมา งานดูดีนะคะ อยากให้งานออกมาดูดี ใส่ทิศทางผมลงไปนะคะ ช่วงข้างใต้นี้นะคะ ใต้จมูกนะคะ เน้นด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็ใช้สีดำลงนิดนึงนะคะ เพื่อผลักจมูกขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ ช่วงผมนะคะ ช่วงผมก็ลงไป เบาๆนะคะ ตวัดเส้นไปนะคะ ตาม ตามทิศทางเส้นผมนะคะ ดูลักษณะผมนะคะ เป็นยังไงนะคะ เราดูลักษณะผมแล้วก็ กดเส้นตวัด ให้ดูแบบ มีความมันวาวด้วยนะคะ เราจะระบายไป ตามทิศทางของเส้นผมนะคะ เราก็ พอดีผมเขา ไม่ เต็มใช่ไหมคะ หายไปครึ่งนึง เราอาจจะเมคเองก็ได้นะคะ เมคขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ก็ นี่นะคะวิธีวาดผมนะคะ ตวัดเข้ามานะคะ เว้น เว้น ช่วงแสงเงาไว้นะคะ จะทำให้ผมดูเงางามนะคะ อันนี้เราอาจจะเมคขึ้นมาเองก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะคะ ว่าผมเป็นยังไงนะคะ ครูปูก็จะเมคขึ้นมาเองนะคะ วันนี้ก็ มาทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อจะได้ วาดออกมาให้ดู ดูดีนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะครูก็เลยต้องวาดจากหลังไมค์มาก่อนนะคะ อันนี้ก็มาวาดต่อเส้นผมให้เสร็จเลยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ครูปูวาดรูปใหม่เลยนะคะ ใช้กระดาษไซส์เล็กนะคะ เพราะว่ารูปก็ไม่เล็ก เอ่อ รูปขออภัยค่ะ รูปไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ใช้กระดาษ ไซส์เล็กได้นะคะ ผมนะคะ ลักษณะผมนะคะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะ เป็นรูปเป็นร่างกันหรือยังคะ นะคะ จากที่ คลิปที่แล้วนะคะ ครูปูก็มาแก้ไขใหม่นะคะ ลงมือวาดใหม่นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แต่วาดออกมา เอ่อ วาดจากข้างนอกมาก่อนนะคะ ก็เลย มา วาดต่อให้ดูกันอีกนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ อันนี้นะคะก็เน้นช่วง ขอบตานะคะ ก็ ยังไม่เหมือนเดะเท่าไหร่นะคะ ก็ครูก็มาวาดให้ดู เพื่อเป็น เอ่อ กำ เอ่อ แรงบันดาลใจนะ <laughs> ในการวาดรูปนะคะ ชอบหัวเราะนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนนะคะ ครูก็มาแก้ไขใหม่นะคะ ก็วาดรูปให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้ว กลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ